ฝุ่น PM 2.5 กับผลกระทบต่อร่างกาย ฝุ่นละออง PM 2.5 ที่เกิดจากปัจจัยต่างๆ ทั้งจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง เผาไหม้ทางการเกษตร กระบวนการอุตสาหกรรม มีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นทุกปี ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ฝุ่น PM 2.5 นั้นมีขนาดเล็กกว่าเส้นผมของคน 20-30 เท่า ขนจมูกของเราไม่สามารถกรองฝุ่นจิ๋วขนาดนี้ได้ เมื่อเข้าไปสะสมในร่างกาย ยังสามารถนำพาสารแคดเมียม สารปรอท โลหะหนัก ที่ล่องลอยในชั้นบรรยากาศ และกลายเป็นภัยร้ายซึ่งมีปัญหาต่อสุขภาพ เช่น มะเร็งปอด และโรคทางเดินหายใจตามมาได้ ผลกระทบระยะสั้นจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 อาจทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิว ดวงตา คอ จมูก ทางเดินหายใจ ทำให้อาการหอบหืดกำเริบได้ ในระยะยาวสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอดได้เช่นกัน ฝุ่น PM 2.5 นั้นเล็กมาก ทำให้สามารถเข้าผ่านสู่ร่างกายทางกระแสเลือด และก่อให้เกิดการอักเสบในอวัยวะต่างๆของร่างกายโดยตรง เช่น ระบบผิวหนัง เกิดโรคภูมิแพ้ผิวหนัง มีผื่น มีตุ่ม ผื่นนูนแดง เกิดการอักเสบในผิวหนังได้ ระบบดวงตา เกิดการแสบเคืองตา ตาแดง น้ำตาไหล ระบบสมอง อาจเกิดเส้นเลือดสมองตีบ ทำให้เกิดอัมพาตได้ นอกจากนี้ ร่างกายได้รับ PM 2.5 เข้าไป ถ้าหากติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน ทำให้เกิดการอักเสบของเซลล์ในร่างกายเพิ่มขึ้น มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจล้มเหลว และส่งผลทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดได้เช่นกัน ดูแลตนเองเมื่อต้องอยู่ร่วมกับ PM 2.5 ในช่วงที่ค่าฝุ่น PM 2.5 เพิ่มขึ้นสูงนั้น แนะนำให้ลดกิจกรรมนอกบ้าน งดออกกำลังกายกลางแจ้ง สวมใส่หน้ากากป้องกันฝุ่น PM 2.5 ที่ได้มาตรฐาน เช่นหน้ากาก N95 เป็นต้น ดูแลสุขภาพด้วยเวฟและหัวบีบล้างปอดหลอดลม ฟื้นฟูสุขภาพปอดจากฝุ่น PM 2.5 ด้วยหัวบีบล้างปอด หรือ Lung Purify Essence สมุนไพรสกัดเข้มข้น ช่วยล้างปอดหลอดลม ขับสารพิษตกค้างในปอดหลอดลม ลดอาการไอ ละลายเสมหะ เพิ่มการไหลเวียนออกซิเจนในปอด ทำให้หายใจสะดวกขึ้น บรรเทาอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล ภูมิแพ้ หอบหืดและไซนัส บรรเทาอาการไอเรื้อรัง ทำให้ระบบทางเดินหายใจดีขึ้น ดูแลสุขภาพปอดด้วยชุดเวฟไอระเหย โดยระบบการให้ความร้อน เพื่อให้เกิดไอระเหย เมื่อสูดเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจในปอด และเซลล์ของร่างกาย การสูบไอระเหยนั้นต่างจากการสูบบุหรี่และกัญชาอย่างสิ้นเชิง เพราะไม่เกิดจากการเผาไหม้ ซึ่งก่อให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์หรือสารพิษอื่นๆ ไม่เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ การเวฟเข้าสู่ร่างกายนั้นใช้หลักการเดียวกันกับการสูดไอระเหยอโรมาเข้าสู่ร่างกายโดยระบบทางเดินหายใจและปอด มุ่งผลในการรักษา การใช้เวฟกับน้ำมันกัญชานั้นจะช่วยได้ดีอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ เช่น นอนไม่หลับ ปัญหาสุขภาพทางเดินหายใจ ไอเรื้อรัง และช่วยบรรเทาจากผลกระทบของฝุ่น PM 2.5 ได้ ช่วยลดอาการไอเรื้อรัง ขับเสมหะ ล้างปอดหลอดลม ขับสารพิษในปอด ลดอาการปอดชื้น และสามารถล้างนิโคตินออกจากการสูบบุหรี่ได้ บรรเทาโรคถุงลมโป่งพอง และยังทำให้ปอดสะอาดขึ้นด้วย